สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวกรกฎ จะสามารถสร้างตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองได้มากขึ้นนะคะ ไม่ ไม่ต้องการที่จะพึ่งพาใครนะคะ ช่วงนี้เหมาะกับการฉายเดี่ยวนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอนะคะ มีความจริงจัง มีความดื้อในตัวเองพอสมควรนะคะ อาชีพที่เหมาะนะคะ เกี่ยวกับอาชีพที่ต้องมีการเดินทางนะคะ ทั้งไกลทั้งใกล้ บางรายอาจจะเกี่ยวกับการทูตการต่างประเทศนะคะ หรือว่ามีการวางแผนเรื่องการทำงานต่างประเทศหรือการเรียนต่อแบบนั้นนะคะ บางรายก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ เดินทางหรือการทำงานในสายอาชีพการท่องเที่ยว รวมทั้งท่านที่เป็นทหารตำรวจนะคะ ท่านที่เป็นนักกีฬา หรือเกี่ยวกับการขนส่งต่างๆ อันนี้ก็ถูกโฉลกนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ การเดินทางต่างๆ ก็จะมีความราบรื่นคล่องตัวมากขึ้นนะคะ อาจจะได้รับความก้าวหน้าหรือได้รับข่าวดีที่รอคอยกลับมาด้วยเช่นกันนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเด่นในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ การ ได้มาแบบฟุกๆนะคะ อันนี้ก็โดดเด่นสำหรับชาวกรกฎนะคะ มีการเลี้ยงฉลอง มีลาภปากเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่ ให้คุณในเรื่องของการเงินเรื่องของผลประโยชน์สำหรับชาวกรกฎค่ะ เรื่องของสุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีนะคะ บางรายต้องระวังระบบหมุนเวียน ระบบเลือดปัสสาวะนะคะ เรื่องของของเหลวในร่างกายนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ อย่าประมาท มีการดูแลยานพาหนะให้เรียบร้อยนะคะคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีการเดินทางแล้วมีเกณฑ์ได้พบรักพบคนถูกใจนะคะ บางคนอาจจะได้พบรักจากทางไกลรักที่ต้องห่างกันด้วยระยะทางก็ถูกโฉลกค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ระวังมีเรื่องจุกจิกกวนใจเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือว่า มีเกณฑ์ได้ห่างกันนะคะ ก็หาโอกาสหาเวลาในการปรับความเข้าใจระหว่างกันนะคะ สุดท้ายก็จะแฮปปี้สำหรับชาวกรกฎค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ